มนต์พระกาฬสะท้อนกลับ สาปแช่งศัตรูผู้คิดร้ายต่อเรา อิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ทุติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ ตติยัมปิอิมังสัจจวาจังอธิฐามิ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะ ชยสิทธิสหายะ โอมพระอิศวรพระนารายณ์พระกาฬเจ้าพระอาทิตย์เจ้า พระเสาร์พระอังคาร ผู้จะผลาญศัตรูทั้งหลาย หญิงชายผู้ร้ายกำลาบ ด้วยอำนาจพระมนต์ โอมพระกาฬเทวะจึงให้กูกำลาบศัตรูมิทนทาน ด้วยศาสตราพระมนต์โอมบรรลัยละงอบ มหาบรรลัยละงอบ ให้เป็นบ้าคลั่งไคล้ร้องไห้เรียกผีเป็นกุลีกุลำ ลำสับลำสนให้ร้อนให้ลนให้หนาวไปทั่วทั้งตัว คุกให้คุกหัวคลุกคลั่งคลุกคลาง ทอดเนื้อทิ้งตัวละงกละงัน มึงนอนขบฟันทอดทิ้งตัวตาย ตะเกียกตะกายเข้าน้ำเข้าไฟ สังเซเล่ไปทุกแห่งทุกหน มึงต้องด้วยศาสตรามนต์โอมพระกาฬจักรวาลมหาเหเห พุทธังศัตรูชิบหายธัมมังศัตรูละลาย สังฆังศัตรูจิตตังมรณังภเว มะศัตรูศูนย์อุศัตรูศูนย์อะศัตรูศูนย์ชิบหายตายเปล่า ณชิบหายโมตายโหง พุทธใส่โลงตายโหงบรรลัย ทายับไปยะมรณังศัตรูปาปังมรณังภเว ตัวข้าลูกพระพุทธองค์ครูศิษย์ครูธงองอาจไม่ประมาทครู พบรอยก้มดูเจอครูกราบไหว้ พุทธังสรณังสะท้อนกลับธัมมังสรณังสะท้อนกลับ สังฆังสรณังสะท้อนกลับ สะท้อนกับปังกะโรมิ พุทธังธัมมังสังฆัง จาติกันตัง มรณังกัน ปานาติกัน สารพัดกันกัน พุทธังอรหังจังงังภาเว สัมปติฉามิ เมสัมมุขขาสัพพาหรติ เตสัมมุขขาอิอะระนัง อะระหังกุศลาธัมมา สัมพุทโธทุสะนะโสนะโมพุทธายะ ปิตุปิตัง ปิทวารังอุตรังปิตุ อะระหังสัมมานิอิติ อะระหังนิวิเว สัพเพเทวาปิสาเจวะ อารวะกาทโยปิจะ คักขัง ตาระปัตตังทิสวา สัพเพยักขาปรายันติ สัพเพปีศาจปรายันติ เนหะ นะไม่รู้โมไม่เห็น ผู้ใดลำเค็ญวินาศสันติ พระพุทธรุ่งเรืองพระเพิงสุขใส ผู้ใดคิดร้ายให้โทษพระเจ้า อย่าโปรดลงโทษให้มันตายก่อนนะมะอาอุ พระเพชรตังคงคง พระอินทร์อยู่ตาซ้าย พระนารายณ์อยู่ตาขวา พระพรหมอยู่ข้างหน้า พระกาฬอยู่ข้างหลัง อิสวาสุอรหัง อยู่ทั่วสัพพพางกาย ถ้าไอ้ศัตรูมันมาอิจฉาริษยาพยาบาท ปองร้ายข้าพเจ้า ขอให้พระเสื้อเมือง พระทรงเมืองผู้เรืองฤทธิ์ พระการผู้ศักดิ์สิทธิ์จงไปสังหารผลาญชีวิตมัน พุทธังสัพพังสตูมรณัง ธัมมังสัพพังมรสตูมรณัง สังฆังสัพพังสตูมรณัง มึงจงตายภายในสามวันเจ็ดวันเดี๋ยวนี้เถิด นะมะนะอะนอกอนอกะ นออนออะนะอะกะอัง อุมิอะมิมะหิสุตัง สะทะสุอะระหังนะโมพุทธายะ สัพเพเทวาปิสาเจวะ อารวะกกาทะโย ปิจะขตังกาละปตังทิสวา สัพเพยักขาปรายันติ พุทธังให้ศัตรูบรรลัยจิตจัก ธัมมังให้ศัตรูบรรลัยจิตจัก สังฆังให้ศัตรูบรรลัยจิตจัก โอมมาจ่อท่อละลาย โอมมาจ่อท่อชิบหาย กะสะเจียเนียนะระท่อโมระท่อ พุทธชิบหายทาบรรลัยยะตัวยะชะกัน ขอให้ศัตรูวินาศสันติ ช่วงที่พูดว่าศัตรูนะครับ ให้เราคิดถึงหน้ามัน ให้คิดถึงกลุ่มคนที่มาทำร้ายเรา ที่มาให้ร้ายเรา บุคคลใดก็ได้ ถ้าเราคิดถึง ถ้าบทสวดบทนี้นะครับ สามารถที่จะทำให้ศัตรูของเราตายภายในเจ็ดวัน